าร อานนท์เด็กคนนั้นเขากำลังถูกลูกชายเขาตีคนที่ถือไม้แส้ไม้ค้อนที่ไล่ตีเด็กออกมานั้นเป็นลูกของเขาพระอานนท์ก็ยิ่งแปลกใจใหญ่บอกว่าลูกกับพ่อทำไมคนละวัยคนละรุ่นพ่อทำไมเป็นเด็กๆลูกทำไมจึงโตแล้วเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของบ้านยังไงพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าอานนท์เธอไปบอกเจ้าของบ้านบอกเศรษฐีนั่นสิให้เอาเด็กคนที่เขากำลังไล่ตีนี่ไปอาบน้ำเอาข้าวเอาปลาให้เด็กนี่กินแล้วขอโทษขออภัยให้พูดให้บอกเขาวันนั้นคือพ่อของเขาที่ตายไปเพิ่งจะมาเกิดใหม่แล้วจงถามว่าพ่อทรัพย์สี่สิบโกดพ่อฝังไว้ตรงไหนให้เขาไปขอขมาเด็กคนนั้นแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกินปลาดูซิว่าเด็กคนนั้นเขาจะเห็นทรัพย์นั้นไหมเขาจะบอกลูกเขาไหมพระอานนท์ก็อาศัยความเมตตาอนุเคราะห์ก็ไปบอกเศรษฐีนั้นว่าที่ท่านตีออกไปนั้นนะเป็นลูกเป็นพ่อของท่านนะตั้งแต่ก่อนนู้นท่านไปขอโทษแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กินข้าวกินปลาแล้วท่านจงถามดูว่าพ่อลูกผิดไปแล้วลูกเพิ่งจะเข้าใจพ่อเอาทรัพย์สี่สิบโกดของพ่อฝังไว้ตรงไหนเจ้าของบ้านได้ยินคำแนะนำจากพระอานนท์ก็ไปตามหาเด็กที่ตนเองไล่ตีออกไปก็ไปขอขมาแล้วก็เชิญเด็กนั้นมาให้เสื้อให้ผ้านุ่งห่มอาบน้ำอาบผ้าป้อนข้าวให้ข้าวให้น้ำเสร็จเสร็จแล้วก็เลยถามว่าพ่อทรัพย์สี่สิบโกดพ่อฝังไว้ตรงไหนเด็กคนนั้นก็เลยลุกขึ้นบอกเศรษฐีว่าเดินตามหลังพ่อมาพ่อจะบอกให้แล้วก็เลยชี้ลงไปว่าจงขุดตรงนี้ลูกจะพบขุมทรัพย์ที่พ่อฝังเอาไว้เศรษฐีเจ้าของบ้านขุดลงไปก็พบขุมทรัพย์ซึ่งมีอยู่ในนั้นสี่สิบโกดแล้วเด็กคนนั้นก็บอกกับลูกว่าลูกเอ้ยอย่าได้ทำเหมือนกับพ่อเลยนะแต่ก่อนนั้นแม้แต่น้ำมันเนยสักหยดเดียวพ่อเคยบอกเคยสอนลูกว่าอย่าได้ให้ผู้ใดเลยเพราะเป็นสิ่งที่เราหามาได้โดยยากแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะช่วยอะไรอะไรเราได้เลยเวลาพ่อจะตายพ่อก็ยังเป็นห่วงไม่ได้บอกลูกบอกเต้าฝังไว้ตรงนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเด็กคนนี้แก่ตั้งแต่เกิดมาเป็นเศรษฐีมีบุญมีเงินมีทองมากแต่ไม่ปฏิบัติตนเพื่อชนะโลกทั้งสองบุญเก่ามีแต่บุญใหม่ไม่ได้สั่งสมมีแต่ความขี้ตนีถี่เหนียวมีลูกชายคนเดียวก็สั่งสอนแม้แต่น้ำมันเนยของเราสักหยดก็อยากให้ผู้ใดเลยหลังจากนั้นเขาล้มหายตายไปกรรมที่ตนเองเคยได้กระทำไว้แต่ก่อนพร้อมกับบุญเก่าก็หมดเขาได้ไปเกิดอยู่ในครรภ์ของผู้หญิงขอทานคนจันทานยากไร้ในขณะที่ตั้งท้องตั้งครรภ์พ่อแม่ไปขอทานก็ไม่ได้เกิดอัปรีเกิดการละกินีแต่ก่อนยังพอขอได้อยู่ได้กินแต่พอลูกคนนี้เข้ามาอยู่ในท้องพอตั้งท้องเท่านั้น